อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา เอ่อต้องการเดินทาง ไปสุไหงโกลกนะครับ เอ่อจะไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยไปชมที่สุไหงโกลกอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักครับ แล้วก็เรา ก็ขับรถอยู่ระหว่างทางนะครับฝนตกหนักมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่สุไหงโกลกกันนะครับ ขอบเพื่อนเพื่อนทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่สุไหงโกลกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ด่าน สุไหงโกลกนะครับ ศูนย์ราชการชายแดนสุไหงโกลกนะครับ วันนี้มารับเบาะสูนะครับ น้องชาย เดี๋ยวกำลังเดินทางมานะนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เอ่อคนนี้เท่กว่าผมเยอะนะครับ นี่เข้ามาแล้ว โอ้โห โตกว่าพี่ชายอีก โอเคพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้ว นะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อน บ่นว่าหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ร้านข้าวก่อนนะครับ วันนี้ฝนตกหนักนะครับ น่าจะทั้งวันแล้ววันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนเลย ตอนนี้ยังตกหนักอยู่นะ เขาประกาศว่าตอนนี้น้ำคลองกำลังเพิ่มระดับอยู่นะครับ ถ้าตกหนักกว่านี้ แม่น้ำสุไหงโกลกน่าจะท่วมนะครับ เพื่อนๆทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านอายุนะครับ ร้านข้าวสิบบาทในตำนานนะครับทุกคนใครมาโกลกก็มากินตรงนี้นะครับ มีขนมนะราคาห้าบาทสิบบาท ถูกถูกกันเลยนะครับทุกคนตรงนี้ไม่มีของที่ขายแพงนะครับอย่างห้าบาทอย่างกับข้าวก็สิบบาทนะครับมีหลายเมนูมากนะครับข้าวคลุกกะปิมั่งข้าวต้มแกงจืดมีผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็มีนาซิละมะข้าวแกงปลาก็มีแล้วก็ข้าวเนื้อดำนะครับ มีหลายเจ้ามากนะครับข้าวเนื้อดำแนะนำเลยร้านนี้ข้าวเนื้อดำนะครับเอากับข้าวมาแล้วนะครับแล้วก็ผมได้แต่ออข้าวเหนียวดำขนมอาเกาะนะครับแล้วก็มีขนมจีบแล้วก็มีโทริยากิอะไรไม่รู้ขนมญี่ปุ่นนะครับขนมก็ไม่แพงนะครับราคาห้าบาทสิบบาทส่วนน้องชายก็สั่งชาดำเย็นนะครับแล้วก็ข้าวสามห่อนะครับกินคนเดียวสามห่อไม่รู้จะหมดหรือเปล่าบรรยากาศวันนี้ฝนตกนะครับแล้วก็มีโรตีสองลูกแล้วครับเย็นๆกินขนาดฝนตกยังกินน้ำเย็นเลยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มานั่งกินสองคนนะครับตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเดินทางกลับบ้านแล้วร้านทุกสิบบาทนะครับร้านอายุร้านในตำนานสามสิบกว่าปีนะร้านนี้อิ่มท้องแล้วกลับบ้านได้มาโนอ๋ออ้าว ก็ยังไม่ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เสร็จภารกิจกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วสำหรับคนนี้นะครับ น้องชายสุดเท่ของผมนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้ว โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปิดวิดีโอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ชมวิดีโอนะครับ